มันหน้าสีมะหวาเนาะมะนาวเหตุงานคนเดียวหนอะซ้าวเป็นกลับบานไปแล้วกับมะนาวสีมาริวิวบานว่าล้างหน่อยล้างใหญ่ซำใดและมะนวน้าเหตุยังเนตื่นเสามาในงานของมะนาวภารกิจของมะนานอานะทีของมะนวนาะจ๊ะพอมียังเนกะสีมะหวะมาเราสีผ้าพี่หนอกไปรับชมเนาะว่ามะนาวเหตยังเนตื่นเสามาข้อกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่นอกเอฟซีเบอร์สุบูสุคนละจ้ะ ที่เขามารลับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้มะนาวนะจ๊ะฝากกดไลก์ก็แชร์ก็ติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจในเด้อจ้าตือสาวมามะนาวเห็ดยังเน่ถาำนาทียังเน่เนะเาะกรสิาพาไปเปิ่งกะลายสิ่งลายอย่างที่มะนาวเห็ดเนาะเพราะว่าตอนน้องสา้าอยู่กะซอยกันกะสิบ่เมือยปันใดงานกะสิบ่หลปันใดเนาะจ้าพี่น้อง พ่อหนองสาปรอยูนี่โอ้พ่อหนองสาปรอยูนี่นัากินจ้ะเพราะว่ามันยังกับตองเฮ็ดคนเดียวเลยกะอ่าต้องเฮ็ดคนเดียวงานก็ต้องเพิ่มขึ้นอันนาทีคลองอันหนองสาวมะนาวก็ต้องไปเฮ็ดแทนแบบกับคงกับเขาตอหนองสาวอยู่มะนาวบไปเฮ็ดเลยมีแต่หนองสาวเฮ็ดคนเดียวจ้ะพอหนองสาวกัดเนาะมะนาวก็ต้องไปเฮ็ดแทนหลายๆอย่างขัไปเบิ่งเหมือนกันว่า มะนาวสีไว้บอนะา๊ะแต่ว่ามะนาวนี่ไว้อยู่แล้วจ้ะรับรองมะนาวไว้อยู่แล้วมะนาวก็ต้องเห็ดให้มันได้นะา๊ะซหนองสาวกลับมาต้องสูนะจจะพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันเลยจ้าว่ามียังี่นี่กะสีเป็นมุมนาบ้านน้าจะพี่น้องสีเป็นถนนทางเขาบ้านน้าจะเป็นซอยเป็นซอยเขามาเลิอกอยู่อันนี้กะสีเป็นมุมนาบ้านจ้า ใครพูนบ้านกะล้างไงอยู่นอาจะมะนาวอยู่คนเดียวตอนนี้น้องสาวกกับบ้านอ่าน้องสาวกะกับบ้านมะนาวอยู่คนเดียวตื่นเสาร์มาตอนเสาร์ๆก็ต้องเก็บขี่มาแล้วก็เอาอาหารเหนี่มาเนาะจาะนี่ก็สิเป็นบ้านริมน้ำบ้านหับแขกอันนี้ก็สิเป็นบ้านไงเนอกจากบ้านไยบ้านริมน้ำมะนาวตื่นเสามา นาวกับเก็บขี่มาเอาอาหารให้มาแล้วก็เขาไปเห็ดหนำชาเห็ดคล้องหวางให้เจ้าหน่ายแล้วก็เห็ดหนำชาเห็ดคล้องหวานเห็ดคล้องหว่างให้เจ้าหน่ายแล้วก็ห,ห,วห,วหุงเขาจ้าหุงเขาแล้วก็มมหากวาดใบใหม่ใบใหม่นี่สิกวาดตอนสาวกับตอนแรงนะจา้าแล้วก็บโหดหนำตน้นไม้ตัวตน้นไม้ล้ายแหงแ้งเดาพี่น้อง ต้นใหม่นะ่ะลายแห้งต้องกว่าตอนเสาแล้วก็ตอนแรงนะ้่จ้ะเพราะว่ามะนาวอยู่คนเดียวนะั่จ้ะแต่ตอนนี้มะนาวกวาดไปเรียบร้อยแล้วนะจ้ะเลือแต่ลดน้ำต้นใหม่นี่กะสิเป็นมุมหนาบาดบาดกะสิล้างใหญ่อยู่นะั่จ้ะล้างใหญ่แห้งนี่กะสิเป็นอูรเจ้า่ายนะั่จ้ะเป็นอันนี้เป็นบาดริมน้ำเป็นโฮปเป็นบาดริมน้ำแบบ เวลาแขกมาเนาะจะมีสองของเวลาแขกมาจนะ้กะกสิบแบบให้เพื่อนมานอนหนีเนาะจ้ะแล้วก็อันนี้กสิปิโล่จอดรถเนาะจ้ะในบาน้านนีทั้งเมดมีรถอยู่หาขั้นเนาะจะพี่น้องบา้านจะหน้าหนีมีจะหน้าอยู่กันสองคนจะหน้ายอยู่กันสองคนแต่ว่าในบ้านนี้มีรถอยู่หาขั้นเนาะจะคนขับนะ่ะสองคน ตอนนี้จะน่ายบนคับออกไปคันหนึ่งนะจะเหลือสี่คันนี่กะสิเป็นบ้านนะจ๊ะบ้านนี่ง่ายี้แห้งอันนี้ก็สิเป็นสวนจะ๊ะสวนหนาบ้านล้างบ้านก็สิมีสวนคือกันนะจ๊ะพี่น้องนี่มะนาวกำลังหดหนามต้นใหม่อยู่นะาจา๊ะก,กันเลยมาถ่ายให้เบ่งว่าตื่นเสาร์มามะนาวเห็ดยังเน่ ตื่นเช้ามากก็คือมะนาว่าอะไรจะเก็บขี่ม้าเอาอาหารให้ม้าแล้วก็กวดใบไม้แล้วก็หดนามต้นใหม่นะจ๊ะเตรียมของวางให้เจ้านายแล้วเห็ดน้ำชาไหวจะเ้าเรียบร้อยแล้วหุงเขาเรียบร้อยแล้วมะนาวกะสีออกมากวดใบไม้หดนามต้นใหม่นะจ๊ะหดนามต้นไหม่กวดใบไม้แล้วก็ไปเตรียมอาหารเสาให้เจ้านายจะเห็ดกับเขาให้เจ้านายอาหารเสานะจ๊ะเห็ดอาหารเสาแล้วแล้วกะ เก็บผาซากเก็บผาซากแล้วก,กว็กวดบ้านทุบ้านกวดบ้านทุบ้านนะอยู่กวดหดน้ำต้นไม,ม้อยู่สวนหนาบ้านเออมึอแน่ยนะหดน้ำต้นไม,ม้อยู่สวนหนาบ้านดีแต่มันบวดตอดตาพี่น้องเอ,อ้ยผูแ้แล้วขังในครูขังใน แล้วก็ออกมาทูขัางหนอกน้ำนะจ๊ะแล้กก็ออกมาทูขัางหนอกน้ำตอนนี้ก็้างก็ล่งเห็ดอยู่นะจ๊ะ้างไม่เห็ด้างวา,า,าต่อเติมเพื่อนเพื่อนเพื่อนคั่วออกไปอีกเนาะพี่น้องต้นใหม่ก็สิมีไาเลยจ้ะพี่น้องนี่เป็นมุมหนาบ้านจ้ะหนายูหนายูน่าจะลุ่มรื่นแห้งนี่นะจ้าอันนี้สิเป็นมุมหนาบ้านที่เขาทายมีน้ำผุนะจ้ะ สี้าไปเบ่งล้างบานน่าจะอันนี้กะสิเป็นถ้ายางขับมาในบานนอาจะพี่น้องนี่เล้จ้ะนี่มะนาทุกขังทูขังหนออเนี่ยามะเสาทุกขังในแล้วกับมะทุกขังหนออ ท in um. ูข mm ้างในแล้วก <facial> ็มาทุ้ข้างนอกนอกจากตอนเสากินข้าหิดกับข้าเห็นจะหน่ายเรียบร้อยแล้วกินข่าเรียบร้อยแล้วออกกระทุ้บานกวาดบ้านทุ้บานเสร็จแล้วกะออกมากวาดข้างนอกเอกอกมากวาดข้างนอกนอกจากนี่ก็มีฟุ้นใหม่แล้วกวาดแล้วไปรอบนึงแล้วทุเรียบร้อยแล้วก็มีฟุ้นใหม่อีกนะจาะเพราะว่ามี้างผนไม่เห็ดเดี๋ยวสิพ้าไปเบือง้างเห็ดต่อเติมขั้วอยู่หลังบ้าน นี่นะจ๊ะอันนี้กระสิเป็นข้างบนเพราะว่ามะนาวเห็ดข้างล่างเรียบร้อยเพิดแล้วตอนบายบามามะนาวกะสิขืน,มา,ม,าาม,านมาเสร็จมากวาดมะถูอยู่เทิงนะจ๊ะเศจมากวาดมาถูอยู่เทิงแล้วก็ซักผาลีดผามองนี่กระสิเป็นบอนลีดผาเนาะจ๊ะพี่นนองเป็นบอนลีดผา เดลซสิพาไปเบิง้งนาะจ้ะว่าเป็นเนืด้ดไตนี่ไปหันกัซซีมีบ้านอีกนี่เด้อจะ้ะเป็นห้องผ้าห้องน้ำะนะจ้ะน่าสิเป็นห้องอีกห้องหนึ่งอันนี้ก็สิเป็นระเบียงอันนี้สิเป็นบอลลีด เดสิพาพี่น้องไปเบิงมานยันแห้งเลยจ้ะพี่น้องแต่ว่ากะอยู่คนเดียวงานกบสินักเนนะาะบมมีคนซอย่ะอันนี้กะสิเป็นข้างนอกมะนาวขึ้นมาเห็ดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะมะนาวขึ้นมากวดาดมะทูเรียบร้อยแล้วนี่กะสิเป็นข้างล่างโล่งจอดรถนะจ๊ะทีทีว่ามะนาวทายเบิงตอนแรก อันนี้ก็สิเป็นห้องจะน่นาเนาะจ้ะเย้ำมาหน้าสิาพาไปเบิ่งสร้างอันนี้สิเป็นห้องนอนห้องนอนทับแขกเนาะจ้ะบริเวนห้องนอนจะน่าเด้อจะน่าเพิ่มไปในห้องเฮานอนห้องนี้ห้องนอนเพิ่มนใหญ่ใหญ่เด้อจ้ะพี่น้องเย้ำมาหน้าสิาพาให้เบิง่งอันนี้ก็สิเป็นบอนสร้างเพิ่นต่อเติมเนาจะจ้ะ ต่อเติมล้างค่าต่อเติมล้างค่าต่อเติมเพือดขั่วออกมาให้มันนียายของกูอังเล่จะพี่นนองต่อกับล้างค่าเกาเลยจ้ะหม่งม่วงกระลัง,ดก,ด,ง,ง,กลงดกเลยจ้ะพี่นนองปาดหมังม่วงกระลังดกเลยจ้ะสันสิก,กินและพี่นนองเอ้ยเดี๋ยวมานหน้าสีพาลลูกไปเบิ่งขางลางเลยจ้ะ ลืมบอกพี่น้องในหันกระสิเป็นห้องออกกําลังกายนะจาะลืมบอกสีมีเครื่องออกกําลังกายหลายอย่างหลายแบบเลยจ้ะพากลับลงมาก,ก่อนเ้อจะพี่น้องนี่ม้าหน่อยม้าหน่อยขีด่ดื้อเราจะดื้อดื้อได้จ๊ะแต่กับแพงแพงเพิ่นนอจ้ะบวกระบ่บเงานะจ้ะมีม้าหน่อยกันเลยบ,เบ่เงาเบาเอเงาเลอจ้ะ นิจ้าลงมาข้างล่างบอนสีสางเป็นเห็ดนี่จ้ะสร้างประเทือนขั้วต่อเพือนขั้วออกมานะจ้ะเพือนขั้วเกาก,กับสิยพู้นสุดกุญแะอันนี้ก็สิเป็นเพือนขั้วที่ตอออกมาเนาะเป็นต้นหมักม่วงหมักม่วงเบาานีอจ้ากระลังดุกดุกนี่ก็สิเป็นห้องนอนมะนาวแล้วกะ ห้องนอนน้องสาวนจ๊ะติดกันเลยห้องนอนห้าสองคนนอนคนละห้องะนะจ๊าหน้ากระสิเป็นห้องน้ำห้องนอนมะนาวเนจ่ะแล้วก็ว <c oughs> นี่สิเป็นโก่งมาหน่อยอันนี้ก็สิเป็นบอนนางหลินชมว,วิวเนจะ๊ะข้างลังก็สิเป็นสวนพัก เป็นสวนพักมะนาวปลูกพักเต็มเลยพี่น้องเอ้ยป